ของไทยก็มีนะ เจ้าตูบพนักงานพาร์ทไทม์ฮุนได เห็นน้องทูซอน พนักงานใหม่ของฮุนไดประเทศบราซิลกำลังมาแรงฮุนไดไทยแลนด์เลยขออวดกับเขาบ้าง เพราะเราก็มีพนักงานพาร์ทไทม์อย่างน้องโอลลี่ มาแวะเวียนรับแขกที่โชว์รูมอยู่บ่อยครั้ง สร้างสีสันและรอยยิ้มให้กับผู้ที่แวะเวียนมาหาเรา นอกจากฮุนไดจะเป็นแบรนด์รถยนต์สำหรับครอบครัวแล้ว เราก็ยังให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ ที่อยู่ร่วมกับเราบนโลกใบนี้ เช่นเดียวกับสุนัขที่ถือเป็นเพื่อนผู้ซื่อสัตย์ของมนุษย์ ฮุนไดมอเตอร์เล็งเห็นปัญหาสุนัขที่มักจะได้รับบาดเจ็บบนท้องถนนอยู่บ่อยครั้ง สุนัขก็จำเป็นต้องได้รับการถ่ายเลือดเช่นเดียวกับคน ฮุนไดจึงได้ริเริ่ม โครงการรถรับบริจาคเลือดสุนัขเคลื่อนที่ ซึ่งเป็นการร่วมมือกันระหว่างแบรนด์รถยนต์ฮุนได กับโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยคอนกุก และสมาคมบริจาคเลือดสุนัขเกาหลี
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ